เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ หนูขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้หนูได้มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลนะคะสวดอภิธรรมนะคะคุณแม่สะอิ่งนะคะหรือว่าคุณย่าน้อยนะคะนุ่มวงค่ะ แล้วหนูก็ขอขอบคุณนะคะพี่รุ่งนะคะพี่หน่อย รุ่งสมบูรณ์นะคะที่ประสานงานให้หนูได้มาวันนี้นะคะแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าอาวาสนะคะอาจารย์แป๊ะนะคะวัดสว่างอารมณ์ค่ะ ขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณพ่อแขกด้วยนะคะที่ประสานงานให้หนูมาในวันนี้นะคะคุณย่าน้อยนะคะ คุณย่าท่านเป็นคนเพชรบุรีนะคะหนูก็ ลองปรึกษากับอาจารย์นักดนตรีว่า เดี๋ยวเพลงนี้สักหน่อยนะคะเพลงอะไรคะ ใช่เลยค่ะถือเป็นการร่วมไว้อาลัยกับคุณย่าน้อยด้วยนะคะจะได้มีความเกี่ยวพันกันนิดนึงนะคะเมื่อกี้ได้มีโอกาสไปกราบคุณแม่นะคะแต่ว่าต้องขอโทษมากๆจริงๆคือหนูว่าไม่ทราบนะคะแต่ว่าก็เลยใส่เสื้อซะสูทสาดเอ้ยฉูดฉาดนะคะ สูทสาด ลิ้นลิ้นเริ่มพันนะคะเริ่มดึกแล้ว ฉูดฉาดนะคะต้องขอโทษมากๆก็ รับฟังเพลงเลยไหมคะสาวเพชรบุรี เชิญรับฟังเลยค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ มีหนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่หวาน ถึงปีสร้อยทอง สองร้อยสลึง ก็ไม่เห็น หวังเรียมเคียงชม แล้วข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน สาวนครชัยศรีเมื่อกี้เดี๋ยวหนูจัดให้ฟังสดๆสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้น่าจะไม่มีสาว มองยอ วง ยอดเขาสูงขอตั้งจวนเสียตา ท้องลูกนี้เพียงน้อง วาสนา พากันรอ สาวเมืองงาม ฝากแรงฟ้า จากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทอง ไม่มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลยนะคะ